สวัสดีผู้โชคร้ายที่ต้องเข้ามาดูการแก้คณิตศาสตร์ครั้งนี้นะครับ แล้วก็สวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับ หัวข้อครั้งนี้ก็จะเป็นค่าสูงสุดสมบูรณ์แล้วก็ต่ำสุดสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมขอเขียนโจทย์ก่อนนะครับ แล้วก็เขียนวิธีทำด้วย เพราะว่าผมไม่ถนัดเขียนไปด้วยพูดไปด้วย ขอเวลาสักครู่นะครับ ก็ <laughs> เขียนโจทย์แล้วก็วิธีทำเสร็จแล้ว ข้อแรกนะครับ เราก็จะหาค่าวิกฤตก่อน ค่าวิกฤตหาจากการเอาโจทย์ไปดิฟ ดิฟที่เราจะได้คือ x กำลังสองลบ6เอ้ยลบ x ลบ6ดิฟมาก็จะได้เป็น 2x ลบ1ส่วน 6 ก็จะกลายเป็น 0 และ 0 ที่ได้ก็คือความชัน ความชันจะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็โจทย์ที่ได้มาก็คือ 2x ลบ1พอแก้สมการแล้วก็จะกลายเป็น x เท่ากับ1ส่วน2เราก็ได้กราฟประมาณนี้ อย่างแรกเราได้กราฟตัวนี้มาก่อน ก็คือเอา1ส่วน2มาใส่เป็นค่ากลางนี้ อย่างต่อไปที่เราต้องทำก็คือหาค่าประจำแดน ค่าประจำแดนก็จะหาจากดีกรีเลขที่เรามีก็คือ 1 และตัวเลขที่อยู่หน้า 1 ก็คือ 2 ก็จะกลายเป็นบวกตัวนี้ แล้วก็ลบ กราฟที่เราได้ก็จะเป็นกราฟประมาณนี้ เป็นวาดไม่ตรงด้วย <laughs> ก็จะเป็นพาราโบลาหงาย แล้วก็เอาตัวเลขในช่วงมาใส่ ก็เป็น 2 แล้วก็ 0 ช่วงที่ได้ก็จะเป็นช่วงปิด ก็คือปิดประมาณนี้ โอเค แล้วก็อย่างต่อไปที่เราต้องทำก็คือเอาช่วงที่เขาให้มาคือตัวนี้ กับ ตัวเลขที่เราเพิ่งหามาได้ก็คือ1ส่วน2ไปแทนในโจทย์ตัวนี้เพื่อหาว่าตัวไหนเป็นค่าสูงสุดแล้วก็ต่ำสุด อย่างแรกก็คือ1ส่วน2เนาะ เอา1ส่วน2ไปแทนในโจทย์ที่เขาให้มาก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็หาคำตอบก็ได้เป็นลบ25ส่วน4พอเอาไปหารเราก็ได้เป็นลบ6.25 ข้อต่อไปก็ทำเหมือนกันเลยก็คือเอา0มาแทน เหมือนโจทย์นี้เลย แล้วก็ คำตอบที่ได้ก็เป็นลบ6ข้อต่อไปก็จะเหมือนข้อที่ผ่านๆมาก็คือ เอา2มาแทน แล้วก็ได้คำตอบเป็นลบ4แล้วก็ดูจากคำตอบที่ได้ ค่าที่ต่ำที่สุดก็คือลบ6.25 จะเป็นค่าที่ต่ำสุด ส่วนลบ6จะเป็นค่าที่อยู่ตรงกลาง แต่ คำตอบนี้จะไม่ค่อย มีคนตอบเลย เพราะว่าเป็นค่าที่อยู่ตรงกลาง ก็ไม่จำเป็นต้องตอบก็ได้ แล้วก็ค่าสูงสุดที่ได้ก็คือลบ4เป็นค่าสูงสุด จากโจทย์ที่ได้ก็คือ จากกราฟเนี้ย ค่าสูงสุดก็คือลบ4แล้วก็ค่าต่ำสุดก็คือลบ6.25 ก็จบข้อแรกแล้วครับ ไปข้อต่อไปได้เลย ก็ข้อต่อไปก็จะเป็นข้อ2นะครับ ก็ผมก็จะทำเหมือนเดิมเลยก็คือ เขียนก่อนแล้วก็จะมาอธิบายทีหลังนะครับ ก็ขอเวลาสักครู่นะครับ ครั้งนี้ก็ลองอธิบายด้วยเลยดีกว่า เพราะว่า <laughs> จากข้อเราก็น่าจะได้อยู่ ก็คืออย่างแรกก็คือ เราต้องหาค่าวิกฤตก่อน หาค่า วิกฤต แล้วก็การหาวิกฤตก็เหมือนข้อเมื่อกี้เลยก็คือดิฟ เราก็เอา 8x บวก 2x ลบ x กำลัง2มาดิฟ ก็ได้เป็น 2x ลบ เอ้ย 2 ลบ 2x แล้วก็เราก็จะย้าย0ที่เป็นความชันมาไว้ตรงนี้ ก็จะเท่ากับ 2 ลบ 2x แล้วก็แก้สมการก็จะได้เป็น x เท่ากับ 1 ต่อไปเราก็จะมาวาดกราฟกัน แล้วก็ชึบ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 เราก็จะใส่ 1 ไว้ตรงนี้ ต่อไปก็จะหาค่าประจำแดน ค่าประจำแดนของเรา ดีกรีของเราก็คือ 1 ใช่ปะ 1 ตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้ แล้วก็หน้าของ 1 ก็จะเป็น ลบ2 ก็แปลว่าค่าประจำแดนตรงนี้ของเราจะเป็นลบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบวก โอเค กราฟ เราก็ได้กราฟจะได้กราฟประมาณนี้ โอ้ย เลอะด้วย เพิ่ม แล้วก็ ลด กราฟไม่ค่อยสวยเลย ก็ได้กราฟประมาณนี้ ต่อไปช่วงที่เราได้ก็จะเป็นช่วงปิดเหมือนเดิมเลย ก็คือช่วงของเราก็จะเป็น ลบ1แล้วก็2ก็ช่วงก็เป็นช่วงปิด เหมือนเดิม ชึบชึบชึบอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ เพราะว่าก็เป็นคนที่ไม่ค่อยทำอะไรสวยแล้ว โอเค ก็ได้ประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะไปหาว่า ค่าตัวไหนจะเป็นค่าสูงสุดหรือต่ำสุดโดยการเอาช่วงตัวนี้ ช่วงนี้กับตัวเลขตัวนี้ ตัวเลขตัวนี้อาจจะไม่เห็น ตัวนี้ไปแทนในโจทย์ก็ได้เป็น เอา1ตัวแรกแล้วกัน f แทน1เข้าไปเท่ากับ8บวก2แทน1ลบ1กำลัง2ก็ได้เป็น แป๊บนึงนะ ได้เป็น 9 โอเค ต่อไปก็จะเป็น f แทนตัวแรกเข้าไปที แทนลบ1แล้วกัน ลบ1ก็จะแก้สมการประมาณนี้ บวก8 2ลบ1ลบ แล้วก็จะเป็น ลบ1คำตอบที่ได้ก็จะเป็น 5 แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น 2 จุด ชึบ ใส่2เข้าไป ลบ2กำลัง2คำตอบที่ได้ก็จะเป็น 8 ก็ ถ้าดูจากโจทย์ค่าที่ต่ำสุดตอนนี้ก็จะเป็น 5 ก็จะเป็น ค่า ต่ำสุด สัมบูรณ์ แล้วก็ 8 ก็จะเป็นค่ากลาง ซึ่งไม่ต้องเขียนก็ได้ ค่าที่สูงสุดตอนนี้ก็จะเป็น 9 ก็เป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์ เอ้ย สมบูรณ์สิ สมบูรณ์ โอเค ข้อ 2 ก็จบไปประมาณนี้ ซ่อมจากเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ผมไม่เห็นว่ากระดาษมันเอียง ก็ข้อ 2 เอาใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้ ค่าสูงสุดก็คือ 9 ค่าต่ำสุดก็คือ 5 แล้วค่ากลางที่ไม่จำเป็นต้องเขียนก็คือ 8 <laughs> มันไม่ตรงก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นข้อ 3 นะครับ ข้อนี้ก็งงเหมือนเดิม แต่ก็จะพยายามเขียนดูครับ ก็ถ้าอย่าคาดหวังจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่าแทบจะไม่มีสาระเลย ก็ข้อ 3 ก็จะเป็น x เท่ากับ x กำลัง 3 ลบ 3x บวก 2 ช่วงที่โจทย์ให้มาก็จะเป็น 0 แล้วก็ 2 ก็อย่างแรกเราก็จะหาค่าวิกฤตกันก่อน หาค่า โอ้ยลายมือ สุดยอดเลย วิกฤต ก็หาค่าวิกฤตก็เป็นโดยการดิฟ x ยกกำลัง 3 ก็จะเป็น 3x กำลัง 2 แล้วก็ 3x ก็จะเป็น 3 แล้วก็บวก 2 ก็กลายเป็น 0 เราจะไม่เขียน เราจะย้าย 0 มาเป็นตรงนี้ อุ้ย ลืมเขียน y ทุเรศเลยคราวนี้ โอเค ก็ย้าย 0 มาแล้ว เราก็จะดึง 3 ตัวนี้มาไว้ข้างหน้า ก็จะกลายเป็น 3 x กำลัง 2 ลบ 1 หลังจากนั้นเราจะเอา 3 ตัวเนี้ยไปหารกับ 0 0 ส่วน 3 ก็กลายเป็น 0 เพราะว่า 3 ตัวนี้ก็จะหายไป ก็จะได้เป็น 0 แล้วก็เอาตัวเลขตรงนี้มาทำเป็น 2 วงเล็บ ก็จะได้เป็น x บวก 1 แล้วก็ x ลบ 1 ค่า x ที่จะได้จาก 2 วงเล็บตัวนี้ก็จะกลายเป็น x เท่ากับลบ 1 แล้วก็ 1 ต่อไปเราก็จะวาดกราฟกัน วาดกราฟ ชึบ กราฟอันนี้ก็จะต่างจากข้อ 2 ข้อที่ผ่านมาก็คือมันจะมีคำตอบ 2 ตัวก็คือ ลบ1แล้วก็1ต่อไปเราก็จะหาดีกรีเพื่อหาค่าประจำฐาน ก็หาจากตรงนี้ 2 ดีกรีของเราก็คือ2หน้า2ก็คือ3ก็คือเพิ่มขึ้นก็จะกลายเป็น บวก ลบ บวก กราฟที่เราจะได้ก็จะเป็นประมาณนี้ เพิ่มขึ้น ลดลง แล้วก็ เพิ่มขึ้น ก็ได้กราฟประมาณนี้ ต่อไปเราก็มาดูที่ช่วง แต่ช่วงตรงนี้เขาให้มาแค่0ถึง2เราก็ได้ คือ0น่ะจะอยู่ตรงนี้ เนี่ย0จะอยู่ตรงนี้เลย ก็คือ0แล้วก็2จะอยู่ตรงนี้ 2ก็จะกลายเป็น1ตัวนี้ ไม่ได้ใช้ ก็ใช้แค่ช่วงตัวนี้ ช่วงแบบรอบนี้ ต่อไปเราก็จะมาหาช่วง จากการเอาช่วงที่ได้ แล้วก็คำตอบที่ได้ตรงนี้ ไปแทนในโจทย์ อย่างแรกก็ได้เป็น y แล้วก็แทนอะไรก่อนดี แทน1เข้าไป ก็เท่ากับ1กำลัง3ลบ3แล้วก็1บวก2ก็ได้เป็น แป๊บนึงนะครับ ก็ได้เป็น0โอเค ต่อไปก็จะเป็น y แทน0เข้าไป เพราะว่า0มาจากตัวนี้ ก็จะแทน0เข้าไปก็จะเป็น0กำลัง3ลบ3แล้วก็0ข้างใน บวก2คำตอบที่เราได้ก็จะกลายเป็น2ไม่พอ ครับ ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น y แทน2เข้าไป เป็นตัวสุดท้ายก็ได้เป็น2กำลัง3ลบ3 2ข้างในบวก2คำตอบที่ได้ก็จะเป็น4ก็มาดูกัน เท่าที่เห็นจากคำตอบ3ตัวก็คือค่าต่ำสุดก็คือ0ก็เป็น ต่ำสุด แล้วก็ ต่ำสุดสมบูรณ์นะ แต่ผมเขียนแค่ต่ำสุด แล้วก็ค่าที่สูงสุดก็เป็น 4 เป็นสูงสุดสมบูรณ์ สูงสุด โอเค ก็ จบแล้วนะครับ 3 ข้อก็ อาจจะไม่รู้เรื่องเลยก็ได้มั้ง แต่ก็ ขอคะแนนด้วยนะครับอาจารย์ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับ การอธิบายครั้งนี้ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ
I'll be putting on a suit, be tiptoeing to you if you're down for it.